รีวิวคอนโดย่านสวนหลวงที่ไม่ต้องพึ่งดวงก็มีได้
ที่
ซึ่งที่นี่ก็คือลุมพินีวิวอ่อนนุช46 โดยห้องนี้เป็นรูปแบบ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 โซนครัวและ 1 โซนนั่งเล่น มาในขนาด 23 ตารางเมตร เอาจริงตอนเดินเข้ามาไม่อยากจะเชื่อ เพราะไม่อึดอัดเลย และไม่น่าเชื่อว่าขนาดเล็กแค่นี้ แต่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ซึ่งเขาตกแต่งมาให้อย่างดี ไม่ว่าจะเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้า ในราคาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 5,000 บาท ต้องยอมรับเลยว่าราคาสวนทางกับความจัดเต็มของเฟอร์นิเจอร์มากๆ เพราะบรรยากาศเข้ามาแล้วรู้สึกเหมือนอยู่ห้องตัวอย่างเลย และเดี๋ยวเขาจะบิวโซนครัวมาให้เพิ่ม เป็นเคาน์เตอร์ครัวที่มีซิงค์ล้างจาน ซึ่งทำอาหารเสร็จก็สามารถมานั่งทานตรงโต๊ะตรงนี้ได้เลย ส่วนใครที่กลัวกลิ่นติดห้อง สามารถเปิดระบายกลิ่นผ่านระเบียงตรงนี้ได้ และระเบียงติดตะข่ายกันนกให้เรียบร้อย ไปดูห้องน้ำกันบ้าง ห้องน้ำจะอยู่ติดกับโซนครัวเลย ด้านในมีสุขภัณฑ์มาให้ครบ และแถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้ฟรี1เครื่อง และที่นี่อยู่ใกล้กับตลาดเอี่ยมสมบัติแค่ 3 นาที และใช้เวลาไป MRT ศรีนุชแค่ 4 นาทีถึง และยังใช้เวลาไปซีคอนศรีนครินทร์แค่ 5 นาทีเท่านั้น ส่วนกลางเขามีให้ทั้งสวนหย่อมและฟิตเนสที่มีให้เล่นหลายเครื่องเลย ใครสนใจห้องนี้ต้องรีบทักด่วน เพราะห้องไปไวมาก อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะ